สวัสดีค่ะ นักเรียนป.6 วันนี้ยังอยู่ในเรื่องของ สารใช่ไหมลูก เรื่องของสารเมื่อคราวที่แล้วเราเรียนเรื่อง สารสสารไปแล้ว แล้วก็การแบ่งประเภทของสสารโดยใช้เกณฑ์ต่างๆสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ครูจะ มาสอนเรื่องเกี่ยวกับ นักเรียนเห็นหน้าจอที่คุณครูขึ้นไหม
เห็นค่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจำแนกสารสำหรับหัวข้อวันนี้ ถ้าให้นักเรียนสังเกตดู อันนี้รูปภาพเขากำลังทำอะไรเอ่ย เขากำลังทำอะไรเอ่ย รูปภาพอันนี้เขากำลังทำอะไรคะ มีใครรู้บ้าง นักเรียนอาจจะยังเป็นเด็กเนาะอาจจะยังไม่รู้ว่าวิธีการนี้คืออะไร ถ้าให้คุณครูบอกก็น่าจะเป็นอะไรลูก เหมือนเขากำลังเทน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ เทน้ำลงไปในถ้วย แล้วกระดาษเนี่ยมันมีไว้ทำอะไร นักเรียนคิดว่ากระดาษมีไว้ทำอะไร กระดาษสีขาวๆที่พับเป็นจีบๆๆเนี่ยเขามีไว้ทำอะไรทำไมเขาไม่เทลงไปเลยอ่ะทำไมเขาต้องเทผ่านกระดาษ มีใครรู้บ้าง เขาเอากระดาษอันนี้มาไว้ทำอะไร ไม่มีใครรู้เลย ครูถามว่าทำไมเขาไม่เทพรวดลงไปใน ขวดแก้วเลยทำไมเขาถึงต้องเทผ่านกระดาษ เพราะอะไร หนึ่งรู้ไหมเพราะอะไร ทำไมเขาต้องเทผ่านกระดาษ มีใครรู้บ้าง อายรู้ป่ะลูก อายรู้ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่รู้ ทำไมเขาถึงต้องเทผ่านกระดาษทำไมถึงไม่เทพรวดลงไปเลย อันนี้มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับน้ำก็มันน่าจะเป็นน้ำกาแฟหรือเปล่า แล้วเขาคนคนคนชงกาแฟ แล้วเขาก็กำลังจะเทลงไป นักเรียนคิดว่าส่วนที่เป็นน้ำอ่ะมันก็จะไหลลงไปถูกไหมลูก แต่ส่วนที่มันเป็นพวกกากกาแฟหรือว่ากากสีดำๆมันก็จะติดอยู่ข้างบนกระดาษใช่ไหมคะ อันนี้เวลาเราเทลงไปปุ๊บไอ้พวกกากอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ลงไปข้างล่าง มันก็จะติดอยู่ด้านบน มันเหมือนกับเป็นวิธีการหนึ่งในการแยก อะไรนะ แยกกากกาแฟออกจากน้ำกาแฟทำให้เวลากินกาแฟแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่มีเม็ดเม็ดอะไรติดมาอยู่ด้วย เหมือนผู้ปกครองนักเรียนเวลาคั้นกะทิ นักเรียนนึกออกไหม เขาเอามะพร้าวมาขูดถูกไหมคะแล้วผสมกับน้ำแล้วเขาก็ไปเทลงบนกระชอนถูกไหม สิ่งที่ได้ ลงไปใต้กระชอนคืออะไรก็คือน้ำกะทิแต่พวกกากมะพร้าวมันจะอยู่ข้างบนกระชอนใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้สิ่งที่คุณครูจะเรียนก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การแยกสาร แยกก็คือแบ่งออกถูกไหมเหมือนถ้าสมมุติว่าครูบอกว่านักเรียนชั้นป.6 แบ่งเป็นผู้หญิงกับผู้ชายสินักเรียนก็จะแยกออกฝั่งหนึ่งก็จะไปอยู่ฝั่งหญิงอีกฝั่งหนึ่งก็ไปอยู่ฝั่งชายอันนี้เขาเรียกว่าการแยกวันนี้ก็เช่นเดียวกันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแยกสาร ในกรณีที่มันมีสารหลายๆอย่างรวมกันอยู่ แล้วเราต้องการจะแยกมันออกจากกัน อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแยกสาร นักเรียนดูจากรูปภาพนะคะรูปภาพ ในรูปภาพจะมี รูปซ้ายสุดเลยเป็นถ้วยซ้ายของคุณนะ เป็นถ้วยที่ใส่ มะพร้าวขูดอยู่ แล้วเขาต้องการจะทำให้มันเป็น ในโหลนี่คืออะไรน้ำกะทิใช่ไหมคะเขาจะทำยังไงให้มันได้แต่น้ำกะทิไม่ได้ เนื้อมะพร้าวติดมาด้วย สำหรับอันนี้เป็นรูปเกี่ยวกับ เหมือนกับ สสารสองอย่างผสมกันอยู่ใช่ไหมคะแต่สีมันต่างกันเขาจะมีวิธีการยังไงแยกออก สำหรับ ด้านขวาสุดเป็นเหมือนกับเมล็ดถั่วเหลืองกับถั่วดำผสมกันอยู่ เขาก็จะมีวิธีการแยกออกถูกไหมคะทำยังไงให้มันแยกออกจากกันได้ วันนี้คุณครูก็เลยจะมาพูดถึงว่าถ้าสมมติว่ามันมีสารหลายๆอย่างผสมกันอยู่ นักเรียนจะมีวิธีการอะไรบ้างที่จะแยกสารเหล่านั้นให้มันออกจากกันได้ นักเรียนสามารถดูใบงานของตัวเองประกอบไปด้วยใบความรู้ของตัวเอง นักเรียนดูหน้านี้ประกอบไปด้วยนะคะวิธีการแยกสาร ว่ามีอะไรบ้าง แต่คุณครูจะเรียงลำดับไม่เหมือนในใบงาน คุณครูจะเรียงลำดับไม่เหมือนในใบงานให้นักเรียนดูประกอบไปด้วยก็ได้ สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแยกสารซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด7วิธี7วิธีในการแยกสารผสม วิธีแรกเลย ใครไม่ได้ปิดไมค์ปิดให้คุณครูหน่อย วิธีแรกเลยก็คือ การหยิบออก การหยิบออก การหยิบออกคืออะไรในกรณีถ้าสมมุติว่ามันเป็นของแข็ง เนาะเมล็ดถั่วเนี่ยเมล็ดถั่วสองอันเนี้ยมันเป็นของแข็งทั้งคู่มันมีสีต่างกันถูกไหมคะนักเรียนสามารถแยกออกจากกันได้โดยวิธีการใช้มือของเรานี่แหละหยิบออก มือซ้ายหยิบสีเหลืองมือขวาหยิบสีดำแล้วแยกไปเป็นสองฝั่งอย่างนี้ก็ได้พอนักเรียนหยิบออกจนหมดมันก็จะกลายเป็น สีเหลืองฝั่งหนึ่งสีดำฝั่งหนึ่งแบบนี้เขาเรียกว่าวิธีการหยิบออก ในกรณีที่มันเป็นของแข็งที่มันมีลักษณะที่มันใหญ่มันแตกต่างกันชัดเจน แต่ถ้าสมมติว่าครูบอกว่าอ้าวนักเรียนไปหยิบ ครูเอาผงชูรส ผสมกับน้ำตาลทราย นักเรียนจะใช้วิธีการหยิบออกได้ไหมหยิบผงชูรสออกจากน้ำตาลทรายได้ไหมมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ วิธีการหยิบออกเนี่ยมันก็จะใช้ได้กับ พวกของแข็งที่มันมีขนาดใหญ่ที่เราสามารถหยิบออกได้แล้วก็มันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนอันนี้คือวิธีแรกอาจจะใช้มือหยิบหรืออาจจะใช้วิธีการเขี่ยออกก็ได้เขี่ยออกสองฝั่งก็ได้ วิธีการยกตัวอย่างเช่นหยิบออก กรณีที่ลูกแก้วรวมกับก้อนหิน อย่างนี้ก็ได้ก็นักเรียนก็หยิบออกใช้วิธีการหยิบออกได้ อันเนี้ยวิธีที่หนึ่งคือการหยิบออก ต่อไป อันนี้เป็นรูปสุดท้ายหลังจากที่นักเรียนใช้วิธีการหยิบออกเห็นไหมคะนักเรียนก็หา จานมาลองก็ได้แล้วก็แยกออกเป็นสองฝั่งก็จะได้ ต่อไป อันนี้แยกกรวดออกจากเมล็ดข้าวสาร กรวดก็คือพวกก้อนหินเล็กๆถูกไหมคะที่ผสมอยู่ในข้าวสาร ก็ใช้วิธีการหยิบออกได้เหมือนกันนักเรียนก็เลือกระหว่างจะหยิบข้าวสารออกหรือว่าจะหยิบกรวดออก เจมจะหยิบข้าวสารออกจากกรวดหรือหยิบกรวดออกจากข้าวสารดีลูกเจม ถ้าข้าวสาร
กวดออกจากข้าวสารครับ
ใช่ถ้าข้าวสารมันผสมกับกรวดนักเรียนเวลาไปหุงข้าวมันก็จะยากถูกไหมคะนักเรียนก็จะต้องมาแยกออกก่อน โดยวิธีการหยิบกรวดออกจากข้าวสารเพราะว่ากรวดมันมีขนาดใหญ่กว่าเนาะเราก็สามารถหยิบออกได้ อันนี้คือวิธีการที่หนึ่งคือใช้การหยิบออก ต่อไปเป็นวิธีการที่สอง เป็นการแยกสารที่ผสมกัน วิธีการที่สองเราจะเรียกมันว่าการร่อน การร่อนคืออะไร การร่อนเขาบอกว่าเป็นการแยกสารผสม ที่มีของแข็ง ที่มีของแข็งขนาดแตกต่างกันผสมอยู่ให้ออกจากกัน แต่ว่าไม่สามารถใช้วิธีการหยิบออกได้ วิธีการก็คืออาจจะใช้อุปกรณ์ช่วย อุปกรณ์ของเราก็คือ ตะแกรง กระชอน พวกนี้ นักเรียนรู้จักตะแกรงใช่ไหมลูกตะแกรงร่อนทรายเคยเห็นไหม เวลาเขาร่อนทรายสมมุติว่า ช่างคนที่ทำงานก่อสร้างเขาจะรู้ว่า เขาต้องการทรายหยาบหรือเขาต้องการทรายละเอียด เขาก็จะใช้ถุงสีฟ้าๆลูก จับกันคนละมุมใช้สองคนจับ แล้วก็ผัดกันร่อนทรายที่มันมีขนาดใหญ่ มันก็จะอยู่บน ผ้าสีฟ้าถูกไหมคะ ส่วนยายทรายที่มันมีขนาดเล็ก มันสามารถลอดผ่านรูตะแกรง รูมุ้งฟ้านั้นได้ มันก็จะตกลงอยู่ข้างล่าง เราก็จะได้ทรายที่มันละเอียดอยู่ด้านล่าง เอาไปฉาบได้ ส่วนทรายที่มันหยาบคือไม่สามารถผ่านรูตะแกรงได้เนี่ย ก็จะเป็นไงคะ เอาไปทำเป็นทรายก่อได้ เอาไปทำเป็นผสมเทพื้นอย่างเงี้ยได้ อันนี้เขาเรียกว่าวิธีการร่อน นอกจากจะร่อนทรายแล้ว ร่อนอะไรอีก เคยเห็นเขาร่อนอะไรอีกไหมลูก เคยดูเขาทำเครื่องแยกเหรียญไหมคะ เหรียญเนี่ยมันจะมีขนาดแตกต่างกัน เขาก็ใช้วิธีการเจาะรูขนาดที่มันแตกต่างกันป.6 ปีที่แล้วคุณครูเคยให้ทำเครื่องแยกเหรียญ แต่ปีนี้ไม่ได้ทำไม่เป็นไร เขาก็ใช้วิธีการเจาะรูที่มันมีขนาดแตกต่างกัน แล้วก็ร่อนเหรียญ เหรียญไหนที่มันเล็ก มันก็จะหล่นลงไป ก็เป็นวิธีการแยกเหรียญได้อีกอย่างหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าวิธีการร่อน คือไม่สามารถใช้มือหยิบออกได้ อันนี้เป็นตัวอย่าง อันนี้เขากำลังร่อนอะไรคะนักเรียน ถ้าดูจากรูป เขาใช้อะไรเอ่ย เป็นเหมือนกับตะแกรงสีน้ำตาลใช่ไหมคะเขาถืออยู่ แล้วเขาก็ร่อน แล้วก็มีของแข็งสีขาวๆร่วงลงมา แต่สีน้ำตาลก็คือไม่ร่วงหล่นลงมา เป็นเพราะว่าของแข็งสีน้ำตาลเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่า ส่วนของแข็งสีขาวเนี่ยมีขนาดเล็กกว่า มันก็เลยร่วงลงมาได้ สมมุติว่า คุณครูให้นักเรียนแยกระหว่าง เม็ดทราย เม็ดทรายกับเม็ดถั่วเขียว แบบเนี้ย เม็ดถ้ามันมีเยอะนักเรียนก็หยิบออกไม่ได้ถูกไหมคะแต่ถ้าครูใช้ตะแกรงร่อน นักเรียนก็เม็ดทรายมันก็จะร่วงหล่นมา ส่วนเม็ดถั่วเขียวก็จะอยู่ข้างบนอันนี้คือวิธีการร่อน ถ้ากลับไปเรียนได้เดี๋ยวก็จะให้ทดลองทำ อันนี้คือวิธีการร่อน อันนี้เป็นตัวอย่าง การร่อน ร่อนเมล็ดข้าวเปลือก เห็นไหมคะ มันก็จะออกผ่านรูตะแกรงได้ อะไรที่ใหญ่กว่าก็จะอยู่บนตะแกรง อันนี้เป็นร่อนแป้งเพื่อใช้ทำขนม ถ้าบ้านใครทำขนมก็จะมีวิธีนี้ เขาร่อนแป้งเพื่อเขาต้องการที่ให้ได้เม็ดแป้งที่มันละเอียด เม็ดที่มันละเอียดเล็กๆก็จะหล่นลงสู่ข้างล่าง ส่วนเม็ดที่มันใหญ่หน่อยก็จะอยู่ด้านบน อันนี้คือวิธีการที่สอง หนึ่งคือการหยิบออก สองคือการร่อน สามการระเหิด การระเหิด คือ เป็นการแยกสารผสมที่มีของแข็ง ที่ระเหิดได้ผสมกับของแข็งที่ระเหิดไม่ได้ วิธีการนี้ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยพบเห็นนะ ก็คือเป็นการให้ความร้อนกับสารผสม คือให้ความร้อนมัน แล้วมันจะมีสารบางชนิดอันนี้เกิดจากของแข็งที่มัน ระเหิดได้กับของแข็งที่มันระเหิดไม่ได้เนี่ยรวมกันอยู่ พอเรามาให้ความร้อนปุ๊บของแข็งที่ระเหิดได้เนี่ยก็จะเป็นไงคะลอยขึ้นไปกลายเป็นไอส่วนของแข็งที่ระเหิดไม่ได้ ก็ไม่ลอยขึ้นไปอาจจะกลายไป มันอาจจะอยู่นิ่งๆทำให้มันแยกออกจากกันได้ อันนี้วิธีการระเหิดอาจจะไม่ค่อยได้เจอนะ อันนี้เป็นตัวอย่างการระเหิดใครเขียนอะไรหน้าจอ แยกเกล็ดไอโอดีนออกจากทราย เกล็ดไอโอดีนเนี่ยมันจะระเหิดได้แต่ว่าทรายเนี่ยมันจะระเหิดไม่ได้ เขาก็เลยให้ความร้อนพอให้ความร้อนปุ๊บไอตัวเกล็ดไอโอดีนเนี่ยมันก็จะลอยขึ้นไป แต่ทรายเนี่ยมันไม่ลอยถูกไหมคะมันก็เลยจะสามารถแยกออกจากกันได้เกล็ดไอโอดีนเห็นไหมลูก ต่อไปเป็นวิธีการที่สี่ วิธีการที่หนึ่งคือการหยิบออกวิธีการที่สองคือการร่อนวิธีการที่สามคือการระเหิดสำหรับวิธีการที่สี่ก็คือการใช้แม่เหล็กดูด ถามว่าถ้าแยกทรายหยาบกับทรายละเอียดใช้แม่เหล็กดูดได้ไหม ก็ไม่ได้ถูกไหมคะอันนี้จะใช้สำหรับที่มีของที่เป็นสารแม่เหล็กผสมอยู่ อย่างเช่นสมมุติครูบอกว่าให้นักเรียนแยกระหว่าง ตะปูที่มันอยู่ในกองทราย นะถ้ามันน้อยๆนักเรียนก็หยิบออกได้แต่ถ้ามันเยอะเยอะมากจนไม่สามารถหยิบออกได้นักเรียนก็สามารถใช้แม่เหล็กมาแล้วดูด เวลามันดูดขึ้นมามันก็จะติดเฉพาะตะปูขึ้นมามันไม่ได้ติดทรายขึ้นมา อันนี้คือวิธีการที่สี่แต่มันจะใช้ได้สำหรับ ของผสมที่มีสารแม่เหล็กผสมกันเท่านั้น อันนี้คือวิธีการที่สี่นะคะ วิธีการที่สี่ อันนี้เป็นตัวอย่าง เป็นวิธีการที่สี่ที่ ใช้แม่เหล็กดูดแต่อันนี้มันอาจจะเป็นรถยกแม่เหล็กอะที่มันมีขนาดใหญ่หน่อยนิดนึงอันนี้จะใช้กับกองขยะที่มันมีกองใหญ่มหาศาลมากซึ่งเราไม่สามารถไปดึงแม่เหล็กออกมาได้ไปดึงพวกเหล็กอะไรออกมาได้เขาก็ใช้วิธีการเอารถแบ็คโฮที่มันมีปลายด้านหนึ่งเป็นแม่เหล็กขนาดใหญ่ ก็มาเป็นไงคะไปจี้จี้จี้ตรงขยะเนาะถ้าอันไหนที่มันเป็นพวกเหล็กพวกโลหะมันก็จะติดอยู่กับปลายอันนี้แล้วเราก็สามารถแยกพวกโลหะเนี่ยมาทำ มาแยกเพื่อเพิ่มมูลค่าได้ อันนี้คือวิธีการที่สี่ ต่อไปวิธีการที่ห้า เขาเรียกว่าการรินออก สำหรับใครสาวๆเนาะที่เคยหุงข้าวหนุ่มๆก็ได้ที่หุงข้าวเป็น เวลานักเรียนหุงข้าวใช่ไหมคะนักเรียนจะต้องล้างข้าวก่อนหรือเรียกอีกอย่างว่าซาวข้าวใช่ไหมคะ เวลานักเรียนซาวข้าวส่วนใหญ่ซาวข้าวหนึ่งน้ำเสร็จใส่น้ำปุ๊บนักเรียนก็จะเป็นไงคะค่อยๆเทน้ำออกใช่ไหมลูกเพื่อไม่ให้เม็ดข้าวมันหล่นร่วงลงไป วิธีการแบบนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นการรินออกอันนี้คือตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยคือซาวข้าว ล้างข้าวให้สะอาดแล้วก็รินเอาน้ำที่สกปรกออก อันนี้เป็นวิธีการที่ห้าการรินออก ก็คือค่อยๆเทออกนั่นเอง อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ รินน้ำซาวข้าวเพื่อแยกน้ำออกจากเมล็ดข้าวนักเรียนส่วนใหญ่จะเคยเจออยู่แล้ว รินน้ำล้างมะเขือเทศเพื่อแยกน้ำออกจากมะเขือเทศเวลาเราล้างผักล้างผลไม้เราก็จะเป็นไงคะค่อยๆเทน้ำที่มันสกปรกออกบางคนก็ใช้มือเป็นไงคะกั้นเอาไว้ เพื่อไม่ให้ของที่เราต้องการเนี่ยมันหล่นออกไป ต่อไปวิธีการที่6คือการตกตะกอน อันนี้ คุณครูเคยให้พี่ๆเขาทดลองวิธีการตกตะกอน เป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็ง แขวนลอยอยู่ในของเหลวก็อย่างเช่นพวกน้ำคลอง กรณีที่ น้ำคลองเนี่ยมันจะไม่ค่อยสะอาดแต่นักเรียนบางทีเห็นว่ามันเหมือนจะสะอาดนะแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้สะอาดเท่าที่เหมือนกับที่เราเห็น ถ้าบ้านไหนใช้น้ำคลองอยู่ เขาก็จะมีวิธีการเอาน้ำคลองมา แล้วแกว่งด้วยสารส้ม แกว่ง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 ไป แกว่งไปจนสักพักหนึ่ง พวกฝุ่นละอองพวกฝุ่นเล็กๆมันก็จะตกตะกอนลงมาอยู่ข้างล่าง แบบนี้เราจะเรียกมันว่าการทำให้ตกตะกอน ก็คือการทำให้พวกฝุ่นละอองเนี่ย หล่นลงมาอยู่ด้านล่างนั่นเอง เราก็จะใช้ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าสารส้มไอ้ผลึกขาวๆอะลูกเอามาแกว่งแกว่งแกว่งน้ำ ถ้านักเรียนอยากรู้ว่าเขาทำยังไงนักเรียนไปดูคลิปวิดีโอที่พี่ป.6 ปีที่แล้วทำก็ได้คุณครูเคยให้ทดลองไว้ นักเรียนไปดูในคลิปก็ได้ ก็คือการทำให้สารตกตะกอน อันนี้เขาเอาน้ำคลองมาใส่ถ้าดูจากรูปภาพ แล้วเขากำลังคีบสารส้มอยู่อันนี้คือสารส้มเล็กๆเดี๋ยวเขาก็จะแกว่งแกว่งแกว่งไปเรื่อยๆให้นักเรียนสังเกตดู พอสักพักผ่านไประยะหนึ่งพวกฝุ่นพวกอะไรเงี้ยมันก็จะไปนอนก้นอยู่ข้างล่าง แล้วก็จะเหลือน้ำใสๆอยู่ข้างบน ถ้านักเรียนอยากนำน้ำใสๆมาใช้นักเรียนก็ใช้วิธีการลินออกก็ได้ก็จะได้น้ำใสๆวิธีการที่6ผ่านไป อันนี้เป็นวิธีการที่6ก็ยังอยู่ ในการใช้สารส้มให้ตกตะกอนอันนี้คือเขามา พักทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาน้ำ ด้านบนมาใช้ วิธีการสุดท้าย การกรอง อันนี้จะอยู่ในชีวิตประจำวันของนักเรียนอยู่แล้วเป็นการแยกสารผสมที่มีของแข็ง ผสมอยู่กับของเหลว ก็อย่างเช่นอันนี้คั้นมะพร้าวใช่ไหมคะถ้านักเรียนอยากได้แต่กะทิ ไม่อยากได้กากมะพร้าวมันนักเรียนก็ต้องหาผ้าขาวบางมา ผ้าขาวบางเนี่ยคือเป็นตัวกรอง ทำให้น้ำไหลผ่านผ้าขาวบางไปได้แต่ส่วนที่เป็นของแข็งก็คือ มะพร้าวเนี่ยไม่สามารถไหลลงไปได้ ก็จะได้แต่น้ำแล้วก็ได้กากมะพร้าวแยกออกจากกัน อันนี้ก็คือวิธีการกรองอีกอย่างวิธีการกรองโดยใช้ผ้าขาวบาง อันนี้เป็นตัวอย่าง กรองกาแฟออกจากน้ำ เมื่อกี้คล้ายๆรูปแรกเลยที่คุณครูให้ดู เวลาเขาชงกาแฟเนี่ยถ้ามันเป็นกาแฟสดเนาะเขาก็จะมีกากกาแฟแบบนี้ เวลานั้นเขาก็จะไม่กินกากดำๆแบบนี้เขาก็จะใช้ผ้ามาหรือว่ากระดาษกรองเอามารองไว้แล้วก็เทกาแฟส่วนที่เป็นน้ำมันก็จะไหลทะลุผ่านไปแต่ส่วนที่มันเป็นกากมันก็ไม่สามารถผ่านกระดาษกรองตรงนี้ไปได้ ภาพด้านขวาก็จะเป็น คั้นกะทิเนาะ ส่วนน้ำก็จะไหลลงสู่ข้างล่างส่วนที่เป็นกากมะพร้าวก็จะอยู่ในผ้าขาวบางอันนี้ เดี๋ยวมีคลิปวิดีโออันนึงเดี๋ยวให้นักเรียนลองดู อ่ะเมื่อกี้เป็นวิธีการกรองนะคะ การกรอง เมื่อกี้เขาจะแยกอะไรลูก แยกใบเตย แยกใบเตยออกจากน้ำนั่นเอง อันนี้ มันจะเพิ่มขึ้นมาจากของนักเรียนนิดนึง ก็คือการระเหยแห้ง การระเหยแห้ง อันนี้ในหนังสือ ในของนักเรียนอาจจะไม่มีถ้าครูจำไม่ผิดมีหรือไม่มีเดี๋ยวครูขอดูแป๊บนึง ไม่มีอันนี้เป็นเพิ่มเติมนิดหนึ่ง การระเหยแห้งก็คือ กรณีที่ของแข็งมันผสมกันอยู่กับน้ำแล้วมันละลายรวมกันอย่างเช่นน้ำเกลืออย่างเงี้ย เวลาเขาทำน้ำทะเล เขาก็จะเอาน้ำเวลาเขาทำเกลือเขาก็จะเอาน้ำทะเลเนี่ยมาตากแดดไว้ หลังจากที่มันโดนความร้อนมากๆน้ำมันก็จะระเหยขึ้นไปมันก็จะเหลือแต่ส่วนที่มันเป็นเกลือเนี่ยอยู่บนพื้นแล้วเขาก็จะใช้วิธีการเอาไม้มาขูดขูดขูดจนมันได้เป็นก้อนเกลือออกมาอันนี้เขาเรียกว่าวิธีการระเหยแห้งถ้าดังรูปนี้มันมีของเหลวกับของแข็งซึ่งรวมกันอยู่ ครูก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แล้วเขาก็ใช้วิธีการให้ความร้อน ให้ความร้อนไปเรื่อยๆจนน้ำเนี่ยมันระเหยไป ระเหยไปจนหมดเลยมันก็จะเหลือแต่ส่วนที่มันเป็นของแข็งเนี่ยอยู่ด้านล่างสุด เราก็จะได้ส่วนผสมเราก็จะสามารถแยกของแข็งออกจากน้ำเมื่อกี้ได้อันนี้เขาเรียกว่าวิธีการระเหยแห้ง อันนี้เป็นตัวอย่างคือการทำนาเกลือ อย่างที่ครูยกตัวอย่างไปแล้ว เขาใช้วิธีการเอาน้ำทะเลมาแล้วมาพักไว้แล้วปล่อยไว้ให้มันตากแดดให้น้ำมันระเหยขึ้นไปให้หมดแล้วมันก็จะมีส่วนที่เหลือคือส่วนที่เป็นของแข็งที่เรียกว่าเกลือแล้วเขาก็เอามาทำเอามากองรวมไว้จนได้เป็นเกลือขึ้นมา อันนี้เป็นสรุปสุดท้าย วิธีการแยกสารผสมโดยวิธีการต่างๆวิธีที่หนึ่ง ก็คือการหยิบออก วิธีที่สองก็คือ การกรอง วิธีที่สามก็คือการรินออก โอเค วิธีที่สี่ห้าหกเจ็ดและแปด แถมให้นักเรียนไปดูไปทำความเข้าใจเพิ่มเติมที่มันอยู่ในใบความรู้ในใบความรู้ของนักเรียนก็จะมีบอกคร่าวๆแล้วใช่ไหมคะ บอกคร่าวๆเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนลองไปดูลองไปอ่านเพิ่มเติมจากที่คุณครูบอกแล้วก็ให้นักเรียนลองทำใบงานที่24ใบงาน24นะคะ ใบงานที่24การแยกสารเนื้อผสมมี7วิธีนักเรียนก็เขียนมามีวิธีอะไรบ้าง วิธีอะไรบ้างนะคะ7วิธี7วิธีเอาแค่เฉพาะของนักเรียนพอที่มันอยู่ในใบงานของนักเรียนนักเรียนก็เขียนก่อนเลยคุณครูยกตัวอย่างให้การกรอง วิธีที่1การกรอง การกรอง แล้วนักเรียนก็เขียนให้ครูหน่อยว่าเป็นการ แยกสาร ออกจากกันระหว่าง ของแข็งกับของ เหลว เขียนประมาณนี้นักเรียนไม่ต้องลอกมาทั้งหมด นักเรียนเขียนแค่ว่ามันแยกระหว่างอะไรกับอะไร เขียนเฉพาะวิธีการสำคัญสำคัญเท่านั้นพอ อันนี้คือใบงานที่24หนึ่งใบแล้วนะคะ อันนี้ก็คือใบงาน25นักเรียนก็ดูจากในนี้แล้วนักเรียนก็เขียนย่อมา อย่าลืมเติมตรงนี้ให้ครูด้วย ตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ด้วยวิธีการอะไร26วันนี้ครูสั่งการบ้านใบงาน24 25 26นักเรียนไม่ต้องลอกมาทั้งหมดนะลูก เวลาทำครูอยากให้สรุปเอามาแต่ใจความสำคัญ เอาแต่หลักการสำคัญสำคัญเท่านั้นพอ เข้าใจไหมคะนักเรียน
เข้าใจค่ะ
ค่ะ เข้าใจค่ะ
โอเค เข้าใจแล้วนะ แป๊บหนึ่ง คุณครูขออนุญาตปิดหน้าจอเนาะ